เนาะซื้อพอได้ฟังพอได้ค่ากับเขาเนาะ ผู้ลางคนมันก็ได้ อยากได้กินได้ จ่ายค่าเช่าบ้านเพิ่นละวะผู้ลางคนก็ได้แต่ผ่านมา
ว่าเซียนลุนเป็นขวัญใจคนจนเนาะ
กะปลดหนี้ให้ก็มีเนาะ หาลังเจ้าหาลังคนก็ได้
แต่ส่วนหน่อยนะวะแต่ส่วนหน่อยอยู่ซุมเพิ่นให้กำลังใจก็หลายอยู่
คนที่มันน่าสงสัยมันไม่เต็ม
เด่น5กับ1
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
งวดมันเป็นแสนบ่ได้บวกให้ซื้อหลายจังซั่นเนาะให้ซื้อพอได้ค่ากับเขาเนาะ
สองงวดมันเป็นแสน
บู๊ยบาน
โอ้ที่คนโทรมาด่าหนูบอก
เจ้า
แต่ว่าก่อนนั้นมันก็สิได้หลายอยู่แล้วคันเพิ่นซื้อหลายจังซั่น
แม่น
สิได้หลายก็เสียนนะ
เอาเส้นเส้น
เขามาตลอดนี่นะ
เส้นน้ำในใบ
เซียนได้ว่าเอากระสอบมาใส่รวดก็บ่ได้ว่าบ่เซียน
ยังว่า
จะไปตบปากตัวค้ำกับพระเจ้าดอก
ลูกล่างมาก
สองตัวล่างอยู่ใส่เนี่ย
เพิ่นเคยได้น้ำลายเพิ่นก็เลยถูก
เพิ่นก็เลยเสียใจบาดนี้
ล่างนี่51 53เด่น5กับ1เดียวล่าง
การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงคือว่าหาเนาะ
ตอนนี้นะ
ก็บอกนี่เนาะซื้อพอได้ฟังพอได้ค่ากับเขาเนาะ
ไหนของออกก่อน
ตอนนี้กำลัง
ขาว
บ่เฮาเขียนบ่เศร้ามันหวยมันก็เศร้า
เอาเสือสีด
ผู้ลางคนมันก็ได้ อยากได้กินได้ จ่ายค่าเช่าบ้านเพิ่นละวะผู้ลางคนก็ได้แต่ผ่านมา
ว่าเซียนลุนเป็นขวัญใจคนจนเนาะ
กะปลดหนี้ให้ก็มีเนาะ หาลังเจ้าหาลังคนก็ได้
แต่ส่วนหน่อยนะวะแต่ส่วนหน่อยอยู่ซุมเพิ่นให้กำลังใจก็หลายอยู่
คนที่มันน่าสงสัยมันไม่
ำเด่น5กับ1
อันเส้นเนี่ย
นักหลอกถอดใส่
คิดได้นะ ขานะ เอาล่าเส้นบาน
เซียนรุ่นแล้วเครียด
เส้นเห็นไหมรัฐบาลไทย เดี๋ยวคนสิสับสน เอาเส้น
โอ้ย
บานนี้สิสู้จังไดบานนี้คือหลายแผ่นฉบับ
พูดเลี้ยงใส่แก้วฟ้า
เราวางแผนไปหมดแล้ว
เอาสุดสามตัวก่อน
คิดไว้แล้วเด้
เซียนลุน
บอกว่างแผนโอ้ว่างกระดาษ
ใหญ่ใส่ฟ้ารถวะ
ว่าเมียเป็นเมียกันหน่อยใจกันเนาะว่าเมียตื่มอีกมันเนี่ย
บ่มีหม่องระบายเนาะ
อันถ้านอนผ่านอันคุณพ่อมาได้ไหมกับก็สนใจเอ้าคุณนอนรับ ก็ต้องบายบ้าน
ได้ใบนั้นมาก่อน
เพิ่นด่ากับปิดโทรศัพท์ โลดก็ต้องไปนั่น
ขอโทษคนแล้วก็แล้ว
ขอโทษเพิ่นแล้วก็แล้ว
ไอ้เงี้ยใส่แก่ฟ้าพุ่นละ
สองตัวบน
สู้สู้ต่อ
ลืม
อ่ะสู้ๆเด้อจ้าพี่น้องให้กำลังใจกันค่ะ
เซียน
เจ้าพญามันกินให้ดูเอา
บ่อยากได้
ได้ยินแต่แรกมันสิตกใจว่ามดอก
เออ
หัวบ่ลานอย่าใจน้อยหลาย
นะ
ร้องเพลงปอบ
เนี่ยข่อยผมคือมีหลายอยู่แต่นี้ใจน้อยแท้
ใจกูบ่เครียดเนาะ
โอ้เซียนเครียด
เสียนเครียด
ได้ร่างไหนก็เป็นแต่เครียดแห้ง
เพิ่นหายว่าจังไดเพิ่นว่าจังไดแน่บอกสู่ฟังแหน่เพิ่นด่ารุนแรงเลยบ่
อันนี้คือรัฐบาลไทยนะคะหนูก็ได้ที่นั่นก็ได้ซื้ออยู่ทุกตัวของเส้นรุ่น อย่าไปเว่าให้ซุปเปอร์สตาร์คอยเด้อ
ล่องคือส่งหน่อยหน่อยเสี้ยนบนล่างบ่
อันนี้รัฐบาลไทยเด้
บน
สุดสอง
บนอย่างเดียวบ่
บนอย่างเดียว
มีบนนี่
รัฐบาลไทย
ไปเมื่อเลือดมื้อนี่
เออ
เดี๋ยวลำได้เอามาอีก
สองตัวสามตัว เราบ่อยากให้มาดูบ่อยากให้ทายว่าท่านเรียกมือนี่มามือนี่
มื้อนี้เกิดความเครียด
ส่งพ่อว่ออยู่บนเนาะ
เอานั่งทับไว้
แน่แรกๆสามตัวสองตัวพร้อมเลยแม่นบ่มื้อนี้
ทุกอย่าง
ข้างล่าง
ครบ
ทั้งล่าง เอาคุณผู้ชมมือนี้มีทั้งสามตัวสองตัวทุกอย่างบนล่าง
บ่ได้รอเนี่ย
ผู้ใดมาแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่องทางในเด้อหลายๆช่องกดคนละหนึ่งแชร์
ห้องดาสีจันทร์ว่า ใส่เลยเฮ้าปากสั่น
มือนี้คนไหน
ติดตามเหมือนเดิมป้า
นั่นเขียนผิดเอาได้บัด
นั่นเด้บ่ให้เซียนวงกลุ่มเซียนก็บ่วงกลุ่มอยู่ดิล่ะ
ขีดเส้นใต้เอา
อืม
อันนี้คือรัฐบาลไทย
มันมีสุดล่างบ่เสี้ยน
ให้ครบเลย
โอ้
ครบบนล่างแล้วก็สามตัว มือเดียวจบ
สองตัวสามตัวบนล่างให้ครบเลย
อันนี้คือตองหวานเนาะเอามาจังมาตามอีก
แต่ว่ารัฐบาลไทยเล่านี่เดินดีตลอดเด้คันถ้าเข้านี่สามตัวเข้าโลด
รถเนี่ยมันมาตรงเวลาเป๊ะเลย
กองสลากเขาก็ยังบอกว่าสลากกินแดงสั่นเพิ่นว่า
แบ่งกันบ่
แบ่งกัน
มีชุดสองตัว
ก็มาจดตามเส้นรุ่นเดียว
เขาก็อยากได้ลายมือเราเนาะแต่บ่แม่นลายมือเขาก็บ่เอา
ต้องบอกกันปฏิว่าอีกที
ต้องให้เราจดให้คือเก่าล่ะ
เข้าก็ตามดูทุก
บ่เป็นหยัง
งวดค่ะ
ให้เราเฮ็ดโลด
แอดชอบดูค่ะ
ได้เอาสีมาเตรียมกัน
อยากได้ลายมือเซียนรุ่นได้ดิ
อันนี้ชุดล่างอย่างเดียวเด่น5กับ1 51 53
บนเป็นบน
91 56 95 14
โอ้ชุดล่างนี่หกหาง
โอ้คือแข่นแต่
เด่นหาเด่นหนึ่ง
แข่นแข่น
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ อันนี้คือสีแต้มสีแล้วนี่คือล่างอย่างเดียว
ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง FC
ตั้ง
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับทางช่องทุกๆช่องนะครับ แล้วก็เซียนก็ให้ไว้ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางมักชอบก็จังนำไปลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง100%ครับบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องลงทุนพี่น้องก็เอาตามนี้แหละครับ
รัฐบาลไทยสุดล่างนะครับ เด่น 5 กับ 1 นะครับ มี51 53 91 56 95 และ 14 นะครับ
โอ้คนเล่นลายเนาะจ้าคนเล่นเมื่อใหญ่เมื่อนักถูกมากมันก็
51 53 91
เห็นใจทุกคนทุกท่านค่ะจ้าเห็นใจทั้งเสี้ยนเห็นใจทั้งผู้สื่อนำ
5 4 7